สวัสดีครับ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับมีเสียงฟ้า ร้องคำราม เพราะฝนตกตั้งแต่ตีสามแล้วนะครับ ซึ่ง เป็นเวลาที่ตื่นมาพอดีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ กำลังนอนอยู่ฟังเสียงฝนตกขอบคุณ ที่มีฝนมาวันนี้นะครับ วันนี้สี่รอบแล้วนะครับ ฝนตกวันนี้ก็รู้สึกว่า ชุ่มฉ่ำนะครับ ตั้งแต่เวลา บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งก็ตกประปรายนะครับ แล้วก็บ่ายสี่โมง สี่ยี่สิบนาทีถึงบ่ายสี่โมง สามสิบนาทีสิบสิบนาทีนี้ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ตกหนักนะครับ แล้วก็ตกมาอีกรอบหนึ่งก็สามทุ่มนะครับ แล้วก็มาถึงตอนเนี้ยประมาณตีสามนะครับ ตอนนี้ก็ตีสาม ตีสามสี่สิบแล้วก็ปริมาณฝนก็ยังเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ แต่ค่อนข้างจะทั่วถึงนะ เพราะคิดว่าหลายพื้นที่ก็คงจะได้ชุ่มฉ่ำเข้ามาสู่ในเมืองแล้ว แล้วก็จะช่วยสะเรื่องของความสกปรก ของเมืองเชียงใหม่ของพื้นที่ในภาคเหนือนะครับ รวมทั้งเรื่องของช่วยสำหรับกลุ่ม พี่น้องที่ป้องกัน ไฟ ป่านะครับ ก็ภูเขาต่างๆก็ต้องมีฝนตกแล้ว แล้วก็สะน้ำน้ำลงมานะครับ ลงในแม่น้ำลำคลองลำห้วยต่างๆ ลงมาสู่แม่น้ำสายหลักแม่น้ำขานแม่น้ำแม่วางแม่น้ำล้องนะครับ ก็จะมีปริมาณ น้ำเพียงพอสำหรับรดน้ำลำไยในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคมจะเก็บเกี่ยวลำไยแล้วนะครับก็ได้รับความขอบคุณจากลุงจางสันปะตองและนายไพศาล ภิโลคำรายงานจากบ้านร้องตีมีด หมู่หกตำบลทุ่งสตกอำเภอสันปะตอง ตอนนี้เวลา ตีสามกับสี่สิบสี่นาทีขอบคุณครับ